สวัสดีค่ะวันนี้แม่หวายจะพาไปชมทุ่งนาค่ะ
ไปเลยค่ะ เดินเลยค่ะ อยู่ไหนคะ
และนี่ค่ะ
นาน ไหนคะ เดินไปค่ะนู่น เดินไปฝั่งนู้นนะคะ ไหนคะทุ่งนา โอ้ข้าวไปทางนู้นต้นข้าวทางนู้นนี่เลย ว้าว ทางนี้ค่ะ ไหน
มีน้ำด้วย
ข้าว มีน้ำด้วย มีปลาไหมคะ ดูหน่อยสิ มีปลาไหม
มันอาจจะไม่มี เอ้ยนั่นไงนั่นไง
โอ้
ไอ้ฟองปุดๆอ่ะ
ไหน เป็นฟองผุดๆอุ้ย
นั่นไง
มีปลาด้วยไง
อาจจะเบื่อนะนี่ไงต้นข้าวเนี่ย
นะคะ ไหนคะ
ที่เขาปลูกข้าวกัน
อือฮึ
ปลูกข้าวแล้วมันจะออกมาเป็นอย่างนี้
อันนี้คือข้าวออกรวงแล้ว อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าดอกข้าว
ดอกขาว
นี่ไง ด้อกข้าว นี่ไง
นี่ไงมีเพียบเลย
เหรอคะ เดินไปดูตรงนั้นซิมีดอกหรือยัง
จะมีดอกหรือเปล่า มีจริงอ่ะ มีอะไรมีจริง
อ้าว
ก็มีอยู่นะตรงนี้ด้วย
อาบุมก็เพิ่งเห็น เคยเห็นดอกข้าวเนี่ย นี่ไงดอกข้าว
นี่ไงนี่ไงเต็มเลย
นี่เขาเรียกว่าดอกข้าว ดอกข้าวมันจะออกแค่ครั้งเดียว
ตรงนี้จะเหมือนกันมาก เหมือนกันเป๊ะเลยตรงนี้
ไหน ว้า ดอกข้าว
มีแต่ดอกข้าวดอกข้าวหมดเลย ก็เหยียบตรงนี้ก็ได้นะดูสิตรงนั้นก็มีดอกข้าวแอะ
เดินไปดูตรงนี้สิ เดินตรงนี้สิคะ มีปลาไหมเนี่ย
ไอ้ฟองปูดๆนี่ไงถ้าฟองปูดๆอ่ะก็มีนะ ง่ายยายแมงมุม
ฟองผุดๆก็มีนะคะ
ยายแมงมุม ตรงนี้มีน้ำตรงนี้ทำไมไม่มีน้ำอ่ะ
มันแห้งแล้งหรือเปล่าคะ
มีแห้งหรือเปล่า ทำไมมีฟองด้วยอ่ะ ฟอง
ฟองอะไรอะ
ยังไงมันคล้ายๆกับฟองสบู่อ่ะ
ฟองสบู่เหรอคะ มันคืออะไรเนาะ
คล้ายๆกับฟองสบู่มีหลายอันมาก
หนูคิดว่ามันเป็นอะไรอะ
คล้ายๆกับฟองสบู่มากกว่า
คล้ายๆกับฟองสบู่เหรอคะ
แม่ไหนที่หนูตีอ่ะตรงนั้นก็มีด้วยตรงนั้นก็มี
โอ้ มีเยอะเลย
อันนั้นนะที่หนูตีอ่ะที่หนูในห้องน้ำมาเรื่องฟองสบู่ใช่ไหมตีแล้วอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้
เหรอคะ
นี่ไงทำไมอันนี้มันดอกเป็นอย่างเงี้ย
นั่นมันไม่ใช่ข้าวหรือเปล่า หรือมันเป็นข้าว
มันเป็นข้าว
เอาสำรวจดูสิเนี่ยมันมีตัวอะไรนะ
มันมี
อุ้ย อันนี้คือตัวอะไร เห็นไหมคะ
เห็น
นี่ไง อันนี้คืออะไรคะ เขาเรียกว่าอะไร
ไม่มั่ง
แมงเม่าเหรอ ใช่เหรอคะ เขาเรียกว่าแมลงปอ
ไม่คล้ายกับแมงเม่า
คล้ายๆกับแมงเม่าเลยเหรอคะ
ไอ้กระโตก
เขาเรียกแมลงปอ เดินไปดูทางนู้นสิ มันไปสำรวจดูทางนู้นมีดอกไม้หรือมีอะไรไหม
ดูนะ
ไหนคะ
ดอกข้าวลงหมดแล้ว
นี่เรามาสำรวจข้าวกันนะคะ
ต้องใส่แค่ขาไป
ข้าวสวยเลย
ข้าวเต็มเลย
ข้าวออกรวงแล้ว สวยเลย
ไล่ดูตรงนี้สิ
ไหนคะ โอ้
นี่
เป็นเมล็ดแล้ว อู้ อันนี้มันออกแล้วใช่ไหมคะ ไหนลูก ไหนเอามาดูสิ
ตรงนี้
ไหน
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ อ๋อ มันเริ่ม แก่แล้ว นี่อันนี้คือข้าว
ก็มีนะตรงนี้ออกแล้ว อาบูมานี่หน่อย
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ว้าว พระอาทิตย์
อาบูมาค่ะนี่ดอกอันนี้โคตรสวย
ไหนคะ
นี่
มันคืออะไรคะ
ดึงดึง ข้าว
ข้าว
ดอกข้าวเหมือนกันนั่นแหละมีแต่ดอกข้าวดอกข้าว
สีอะไรนี่ข้าวนี่ สีอะไรคะ
มีสีเขียวด้วย
มีสีเขียวด้วย โอ้ วันนี้พามาชม ทุ่งนาเหมือนเดิม มีดอกข้าวด้วย มาดูเถียงนาคุณย่านะคะ
มันขึ้นยากจัง
มีอะไรด้วยนี่ <laughs> มีอู่
ที่อือ
<laughs> มีอู่หรือว่า เปนั่นเอง
เปเอาไว้เปนอน
เปเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้นอน
เอาไว้นอน เอาไว้นั่งได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะ เอาไว้ทำอะไรอีกคะ ไว้เล่นได้ด้วยใช่ไหม
เอาไว้เล่นเหนื่อย
เปเหมือนชิงช้าไหมคะ
เห
เหมือนตรงนั้น
มือนชิงช้าสวรรค์
<laughs> เหมือนชิงช้าสวรรค์
แล้วก็เหมือนชิงช้าอะไรทั้งอย่างอ๋อรู้แล้ว ที่มันเหมือนหนูอ่ะเขาไปเล่นเด็กศูนย์อ่ะแล้วก็มีอันนั้นอ่ะไอ้ที่นั่งไงแล้วก็เหมือนอ่ะ เหมือนกับที่นั่งเปลอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็มี เหมือนชิงช้า
ค่ะ เขาเรียกว่าชิงช้าค่ะ
เหมือนชิงช้าพอเล่นไปเล่นไปเล่นมาเพื่อนๆก็มาแย่งอีก
เหรอคะ
หนูมาก่อนกับเซีย
เวลาเล่นต้องให้ทำยังไง
กลวยก่อน
อือฮะ
กลวยแล้วก็ให้มันเป็นอย่างนี้
เนาะ แล้วให้มันแกว่ง
แล้วให้มันแกว่งไปแกว่งมา
<laughs> แกว่งมา <laughs> แกว่งไปแกว่งมา ถ้าไม่ระวังจะเกิดอะไรขึ้น
จะหกล้ม
จะหกล้มหรือว่าจะตกใช่ไหมคะ
หรือว่าหน้าผากแตกก็ได้
เลยเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเราก็ต้อง
หรือว่าแขนศอกหัวเข่ามีแผล
ใช่ค่ะ เวลาเราเล่นเราต้อง
ระวัง
ระวังกิ่งมา
ระวังตัว
<laughs> ระวังตัวอย่าให้ตกอย่าให้เกิดอันตรายเราจะหงายหลังเอานะคะ
ดูอย่างนี้สิ
นั่นแหละหนูจะหงายหลัง
หงายหลังเอาอย่างนี้
ไหนคะมันจะเกิดแผลยังไงคะ ถ้ามันตกมันหกล้มมันก็จะเกิด
เกิด แผลมันจะเป็นอย่างนี้
นะคะ มันจะเกิดแผลนะคะ
ไปล่มที่โรงเรียนส้มนี่คือหายแล้วแกะออกแล้ว
นะคะเพราะฉะนั้นต้องเล่นให้
ดีดี
ดีๆระมัดระวังกันด้วยนะคะ
พอมันล้มอย่างเงี้ยหัวฟาดพื้นนี่
นะคะ อันนี้ก็คือเปนะคะหรือว่าชิงช้า
ชิงช้าสวรรค์
<laughs> มันคือเปไว้นั่งพักผ่อนนะคะ
อันนั้นนะหนูไปเล่นชิงช้าสวรรค์น่ะเหมือนกับต้นข้าวเล่นชิงช้าสวรรค์ดูเด็ก
ให้เด็กได้นอนก็ได้ใช่ไหม อันนี้คือใคร
แล้วก็
พี่อะไรนี่พี่อะไร
พี่น้ำหวาน
พี่น้ำหวานค่ะน้องน้ำส้มไปไหนวันนี้ทำไมน้องน้ำส้มไม่มาคะ
น้องน้ำส้มเป็นหวัด
น้องน้ำส้มเป็นหวัดเหรอคะ เดี๋ยวพาชมทุ่งนาก่อนกลับอีกรอบนึงก่อนนะคะ
ลูกหมีไม่ได้ทำอะไรเลย
กล้วยเอง
เพื่อนๆค่ะน้ำหวานจะกลับแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เอาบ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายด้วยค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
โอเคค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ไปกลับค่ะ